สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็ มาพบกับอาราม Channel นะฮะวันนี้เราก็จะไปเที่ยวที่โขงเจียมก่อนไปเที่ยวเราก็ มาแวะ ลองท้องก่อนที่โอชามาดูครับ ใหญ่มาก นี่ฮะเราก็สั่งขนมปังมาด้วย สาม หมดไหมเนี่ย
กินไหม
คุณกินอะไร
ออมเล็ต
โอเค ครับก็กินข้าวเสร็จแล้วไม่ใช่ข้าวสิเป็นก๋วยจั๊บเราเรากินของหวานก่อน อันนี้เป็น ของฝากญี่ปุ่น เป็นรสนมเขาเรียกว่าอะไรนะช็อกโกแลต white
ไว้ไว้ช็อกโกแลต
white chocolate อ่ะ เรามารีวิวกัน เดี๋ยวให้เธอแกะเขาขับรถอยู่ แต่ คนญี่ปุ่นแนะนำมาว่ามันอร่อย ปั๊บ อ่าลองดู อ่ะเธอก่อน
อืม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อืม
อร่อยเฉย
อืม
<laughs> ลงทาง ลงทางใช่ไหม สวัสดีครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะ
ครับเราก็กำลังจะไปแก่นตนะนะฮะ ใช่ไหม
ใช่
อ่าเรามาจากคาเฟ่
ริเวอร์
เดอะริเวอร์แล้วก็ไปเช็คอิน เช็คอินเสร็จแล้วก็ไปลุยต่อที่แก่นตนะ ไปดูกัน เราก็ลงมาหาทานข้าวก่อนนะครับ ข้าวแล้ว นี้เราก็มาแวะ ตามมาเลยครับ ลุย ดูน้ำ ตอนนี้เราก็กำลังหาที่นั่งกันนะฮะ ก็จะอยู่ที่นี่สักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้อากาศก็ดีนะครับ วันนี้ไม่ร้อนมาก เราก็กำลังเดินทางเข้าไป ผาผึ้ง พร้อมยัง <laughs> หน้าตาไม่เหมือนคนพร้อมเลย ไป ครับ ตอนนี้เราก็ กำลัง เดินเข้ามานะครับ เหมือนเราจะไปหาเห็ดเลยตอนนี้ เส้นทางก็จะประมาณนี้ครับทุกคน เป็นป่า เรา เราก็ถึงจุดที่สองแล้ว พืชกินแมลง พืชกินแมลงคือพืชอะไร อ๋อ อันนี้คือพืชกินแมลง ยัง อีกสี่ อีกสี่สถานี ตอนนี้ยังไม่ได้ครึ่งทางเลย เริ่ม เริ่มแหบแล้ว <laughs> อ่ะลุยกันต่อ คนดูครับ <laughs> คนดู ได้มาแล้วก็ไม่ลงไป
เราต้องไปอีกไกลไง ไม่ใช่
วันนี้ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายแล้วครับ เดินมาน่าจะหนึ่งโลแล้ว บรรยากาศดีมาก ใกล้แล้ว ใกล้ถึงแล้ว <laughs> ใกล้จะเป็นลมแล้ว อีกนิดเดียวครับทุกคน อีกนิดเดียวตุยครับ เย่ทุกคนถึงแล้ว เย่บรรยากาศดีมากทุกคน ถึงแล้วทุกคน หลังจากเดินป่าเสร็จเราก็มาแวะ ทานหมูกระทะกันเหมือนเดิม จะเป็นชุดแบบนี้นะครับ ชุดละสองร้อยสี่สิบห้าบาท